แฟนคลับเป็นห่วงมาก ทาทากลับจากญี่ปุ่น ป่วยเฉียบพลัน เรียกได้ว่าบินไปเที่ยวลันลาประเทศญี่ปุ่นได้ไม่ทันไร ทาทายังกลับจากญี่ปุ่น ป่วยเฉียบพลันต้องแอดมิดด่วน ล่าสุดได้โพสต์ภาพชูสองนิ้วบนเตียงที่โรงพยาบาลไปเมื่อสองวันก่อน พร้อมแคปชั่นว่ากลับมาจากญี่ปุ่นก็ป่วยเลย มีไข้สูง มีน้ำมูก ไอเยอะมากๆ นึกในใจอย่าเป็นโควิดนะมึงเข็ดมากจริงๆ เมื่อวานถ่ายรายการเสร็จในรูปเลยยังหน้าฉ่ำอยู่ ก็รีบมาโรงพยาบาลเพราะรู้สึกแย่สุดๆ ไม่ไหวแล้ว ถึงโรงพยาบาลคุณหมอจับสวอปทันที ผลออกมาว่าไม่ได้เป็นโควิด แต่เป็นโรคไซนัสอักเสบเฉียบพลัน ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย เลยทำให้มีไข้ขึ้นสูง มีน้ำมูก แล้วก็ไอมาก ตอนนี้ได้ใส่สายสวนภายในหลอดเลือดดำ ส่วนกลาง เสร็จเรียบร้อย เพื่อที่จะให้ยาและช่วยในการรักษาครั้งนี้ อีกไม่กี่วันก็คงกลับบ้านได้แล้ว ขอบคุณสำหรับความห่วงใยและกำลังใจที่ส่งมาให้ทาทานะคะ ยังไงก็ขอติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวทาทาด้วยค่ะ